อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ในอัลกุรอานในซูเราะห์อาลอิมรอนพี่น้องบอกแก่พวกเราในอายะห์ที่หนึ่งร้อยสามสิบสามและหนึ่งร้อยสามสิบสี่ พระองค์ได้ทรงกล่าวว่าวะซาริอูอิลาเมาฟิรอติมมิร็อบบิกุม ท่านทั้งหลายจงรีบเร่งไปสู่การ อภัยโทษโปรด อัลลอฮฺตะอาลาสั่งให้พวกเราทั้งหลายพี่น้องรีบเร่ง อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่า ท่านทั้งหลายจงแคบกันแล้วว่ารีบเร่งให้รีบเร่งให้เร่งด่วนอิลาเมาฟิรอติมมิร็อบบิกุม ไปสู่การอภัยโทษโปรดบาปพี่น้อง ทั้งทั้งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประกาศมาเช็คเช่นนี้ท่านอิหม่าม ผ่านท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมผ่านเล่าซอฮาบะห์ผ่านตาบีอีนผ่านตาบีอีนตาบีอีนจนกระทั่งผ่านถึงมายังเล่าผู้รู้ทุกผู้บ้านเราพี่น้อง ที่จะนำมาบอก รู้สึกว่าต้องยอมรับในข้อเท็จจริงท่านอิหม่าม ทราบว่ามันเบาๆแต่ถ้าเขาบอกว่ารีบและพี่น้องเออเบียร์ข้าวพันหนึ่งเบิร์นเนาะถ้าหนึ่งกุมภานี่เคยไม่กดที่ก็เอาลบนี่ผมว่าธนาคารหล่นพี่น้อง เต็มพี่น้อง ไปโตคิวพี่น้องครับ นี่คือข้อเท็จจริงที่ผมเองเลยครับพี่น้องทุกท่านต้องยอมรับไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้ ขนาดคนแก่ๆพี่น้องนะไม่รู้เคยไปร้อนลูกหลานไหนไปร้อนไม่รู้อ่าร้านมันร้อนนี่พี่น้อง นะเฮ้ยมาเกต้นนั้นถ้าเบียร์ข้าวเหลือเดือนเจ็ดร้อยแปดร้อยถ้าไม่กดแต่เดี๋ยวก็เอาลบอัน ทั้งทั้งที่ก็โอนข้าวบัญชีแล้วพี่น้องครับ เรียบร้อยแล้วนี่พี่น้องนะแต่มันอยู่ในธนาคารล้านว่ามาเกอถ้าว่าไม่ไปกดนั้น ถ้าเดี๋ยวก็ยึดลบเม็ดแล้วอืมไม่ผักรับเถียงพี่น้องกับไปด่วนด่วนเลยแค่ไปเลยไม่รู้เสียล้านมาเบียร์นี่ก็เลยก็อ่าล้นออกของมาเก๋พี่น้อง นี่แหละพี่น้องครับข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น แต่ขณะเดียวกันอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับพวกเรานมนานมาแล้วพี่น้องว่าวาซาริอูอิลาเมาฟิรอติมมิร็อบบิกุม ท่านทั้งหลายจงรีบเร่งไปสู่การอภัยโทษโปรดบาปจากพระเจ้าของพวกท่านก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา รีบเร่งไปไหนพี่น้องครับอีลาเมาฟิรอเตนนี้ อุลามะได้อธิบายเอาไว้ว่าอีลามายูญิบุลเมาฟิรออายตออะ ให้เราท่านทั้งหลายรีบเร่งไปสู่การกระทำที่ก่อให้เกิดการอภัยโทษ โปรดบาปจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะอัลลอฮฺตะอาลารู้ดีพี่น้องครับว่าเรา ท่านทั้งหลายเนี่ย เป็นบุคคลที่ว่า เลขไม่ปล่อยจากบาปท่านอิหมัม บาปเล็กบาปน้อย ให้เราทั้งหลายไปสู่ การกระทำก่อให้เกิดการ อภัยโทษนี่พี่น้องครับแค่ทำอะไรบ้างท่านอานัสบินมาเลกรอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮูได้อธิบายว่าไออีลาตักบีรอติลอิหรอม ไปสู่การละหมาด ตักบีรอตุลอิหรอมละหมาด ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านเซนะอาลีบินอบีตอลิบพี่น้องตัฟซีรว่าอีลาอาดาอิลฟารออิด รีบเร่งไปสู่การกระทำบรรดาของฟัรดูทั้งหลายเลย ท่านอุสมานบินอัฟฟานรอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮูตัฟซีรพี่น้องว่าไออีลัลอิคลาซี ไปสู่ความอิคลาสบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เนี่ย ซึ่งสอดคล้องในโองการที่ฟัสตาบิกุลค็อยรอต หน้าที่อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าท่านทั้งหลายจงรีบเร่งกันในเรื่องแห่งความน้อง เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ อัลลอฮฺตะอาลาบอกไว้เลย วะญันนะตินอัรดุฮัสสมาวาตุวัลอัรฎ์ และท่านทั้งหลายจงรีบเร่งไปสู่สวงสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัรดุฮัสสมาวาตุวัลอัรฎ์พี่น้องครับ ความกว้างของญันนะห์สวงสวรรค์นี้เปรียบได้เหมือนกับบรรดาเจ็ดจันฟ้าและพื้นแผ่นดิน อัรดุฮัสสมาวาตุวัลอัรฎ์กะอัรดิฮากะอัรดิสสมาวาติวัลอัรฎ์ อัลลอฮฺตะอาลาเปรียบเปรยพี่น้องนะพอสวงสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี้ มีความกว้างขวางแล้วก็มีเนียมัตต่างๆมากมาย มีใครบางพี่น้องครับที่ ไม่รักที่ไม่ชอบที่จะเข้าสู่สวงสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทุกคนพี่น้องครับต้องการ แต่สิ่งที่สำคัญพระองค์บอกว่าอุอิดดัตลิลมุตตะกีนสวงสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เราจะเข้าไปอยู่ได้นี่พี่น้องครับก็คือ อัลลอฮฺตะอาลาบอกไว้แล้วว่าพระองค์ได้อุอิดดัตได้จัดเตรียมเอาไว้เรียบร้อยแล้วให้แก่เหล่าบรรดาผู้ที่มุตตะกีนตักว่ามีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แสดงว่าสวงสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับในอะกีดะห์อะลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ที่เราจะถือท่านนี้มั้ง ตอนนี้พี่น้องครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างเอาไว้เสร็จแล้ว นรกพี่น้องอุอิดดัตลิลกาฟิรินอัลลอฮฺตะอาลาก็สร้างไว้เสร็จแล้ว พร้อมพี่น้องครับเราหลับตาเมื่อได้เสียชีวิตเมื่อได้เกิดวันกิยามะห์ต่อใดพี่น้อง พร้อมที่จะเดินทางไปสู่ท้องพระดังมัชฌารพร้อมที่จะเดินทางไปสู่ในโลกอาคิเราะห์เพื่อที่จะเข้าสู่สวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือสิ่งที่สำคัญพี่น้องครับผมเองพี่น้องเองทุกคนเราจะต้องตระหนักเลยกะ ตึกตรองท่านอิหมัม ว่าเราท่านทางหลายตอนนี้พี่น้องครับ อยู่ในคุณลักษณะของเหล่าบรรดาคนมุตตะกีนแล้วหรือยัง